ใครบอกไม่ยอมจบ แค่บอกว่ายังเจ็บ พอเธอไม่รักแล้วฉันต้องลืมไม่ง่ายขนาดนั้น เธอคงไม่รู้เลย ใจเธอไม่เคยจริง การเทหัวใจให้ใครสักคนหนึ่งยากสำหรับฉัน เมื่อจะไปมาบอกให้ฉันทน ถ้าเธอยังกังวลว่า ฉันจะอยู่ได้ไหม เจ็บแทนฉัน ฉันไม่ขอเธอมากกว่านั้น ให้เธอลองโดนกดดันไม่เหลือใคร ได้ไหมได้หรือเปล่าเจ็บแทนฉันถ้าเป็นเธอที่ต้องปวดร้าวฉันจะยอมให้เรื่องเราค่อยๆจบ ก็อยากจะลบทุกอย่างสักที เธอแค่ว่าฉันเจ็บ หรือแค่เธอกลัวผิด อะไรก็ตามเธอไม่ต้องคิดให้วุ่นวาย เมื่อจะไปมาบอกให้ฉันทน ถ้าเธอยังกังวลว่า ฉันจะอยู่ได้ไหม แทนฉัน ถ้าไม่เธอเธอมากกว่านั้น ให้เธอลองโดนกดดันไม่เหลือใคร ได้ไหมได้หรือเปล่าเจ็บแทนฉันถ้าเป็นเธอที่ต้องปวดร้าวฉันจะยอมให้เรื่องเราค่อยๆจบ ก็อยากจะลบทุกอย่าง สักที เมื่อจะไปมันบอกให้ฉัน ทน ถ้าเธอยังกังวล ว่า ฉันจะอยู่ได้ไหม เจ็บแทนฉันฉันไม่ขอเธอมากกว่านั้น ให้เธอลองโดนกดดันไม่เหลือใคร ได้ไหมได้หรือเปล่าเจ็บแทนฉันถ้าเป็นเธอที่ต้องปวดร้าวฉันจะยอมให้เรื่องเราค่อยๆจบ ก็อยากจะลบทุกอย่างสักที
โว้
สุดยอด
สุดยอดเลยพี่ต้อง
โอ้โห
กำลังใจมาเต็มนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้ยผมหวานด้วย
โอ้โห
ฝากพี่ๆทีมงานนิดนึงนะคะด้านหน้า
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โอ้ขอบคุณครับ
นี่แหละครับบุคคลที่
ว้าว
สมควรค่าแก่การ support เขาเยอะๆพอเพลงใหม่มาปุ๊บเดี๋ยวเขาแกะเพลงให้เราเลย
ค่ะ อ่ะ
<laughs> เพราะเราได้ใช้งานเขาแน่นอนคนนี้จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวจบรายการปุ๊บ เดี๋ยวจะมี backing track นะ
ครับ
เดี๋ยวพี่ต้องเล่นให้
<laughs> พี่ต้องบอกว่า เออผมผมก็ทำเพื่อทุกคนมาเยอะแล้วนะครับ ช่วงเวลานี้ก็ขอให้ทุกคน
ทุกคนก็ทำเพื่อผมนิดนึงนะคะ
นะครับ support ผมสักเล็กๆน้อยๆก็ยังดี
เดี๋ยวให้เขามาอ้อนนะเออ
อ่าโอ้โห
ว้าวกำลังใจล้นหลาม
วันนี้ ผู้เข้าแข่งขันในหลายๆท่านมาก็อาจจะมีครอบครัวมีเพื่อนฝูงมาเชียร์ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลานะครับอันทรงเกียรติของท่านมาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้มาเชียร์คนที่ท่านรักอยู่แบบนี้
ค่ะ
นะครับ
ว้า
โอเค
ว เออ นี่ เอฟ ซี เขาเยอะมากเลยนะ พี่ต้องคือ เนี่ย ปกติเนี่ยเขาจะไลฟ์แล้วก็เล่นคีย์บอร์ด
อ่า
แต่วันเนี้ยพี่ต้องเขามา เอ้ย พี่ต้องค่ะนิดนึงค่ะ ด้านหน้านิดนึง มีอีกนี่มีอีกมีนิดนึงอ่า
โอ้โห โอ้โห
อ่า
โอ้ยพี่อาจจะต้องเปลี่ยนใจมาร้องเพลงสักทีวะ
ขอบคุณครับ โอ้เหลือเชื่อเลย
<laughs> แบบ
รู้สึกสนุกมากเลยครับ
เมื่อ
พี่ป๊อกสักเพลงไหม
ครับ เมื่อกี้ตอนออกมารู้สึกไงบ้างครับ
เอ่อ รู้สึกว่าอยากจะมาโชว์อะไรแบบ เป็นตำนานไม่เน้นตำแหน่ง
โอ้โห
โอ้เขาเรียกอะไรนะตำแหน่งอยู่นะตำนานอยู่ตลอดไป
ใช่ครับ
ตำแหน่งอยู่ไม่นานเป็นตำนานอยู่ตลอดไป
ใช่ใช่
ตำนานอยู่ตลอดไป
ตื่นเต้นไหมครับพี่ต้อง
ครับ เออมันก็เป็นวูบวูบ
ค่ะ
อ่า
เพราะโดยโดยส่วนตัวตัวเองตัวพี่เองก็เล่นดนตรีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
เพราะ ใช่แต่เราเคยขึ้นเวทีในฐานะมือเปียโนไง
อ่
อ๋
แต่ให้แบ
า
อ
บยืนถือไมค์อย่างนี้นี่ ไม่เคยเลยจริง
นะ
<laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการของเราดีกว่าครับเรียนเชิญแม่เอ๋เลยครับ
พี่ต้องวันนี้พี่ต้องก้าวข้าม comfort zone ของตัวเองออกมาเยอะมากนะ จากคนที่ไม่เคยเดินออกมาจับไมค์ร้องเพลงอยู่หน้าเวทีอ่ะแล้ววันนี้ทำได้ขนาดนี้มันเหลือเชื่อมาก รู้ว่าตื่นเต้นมาก แล้วก็รู้ว่ามีอารมณ์อยู่แบบว่าอารมณ์เพลงอยู่ในตัวเองเยอะมากๆ แล้วก็ชื่นชมในการที่ดีไซน์เพลงออกมาเป็นตัวของตัวเองได้จริง ๆ เพราะว่าพี่ต้องเป็นนักเปียโนเนาะก็ add ใส่ความเป็นนักเปียโนลงไปในเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือชื่นชมชื่นชมมาก ๆ เลยทีนี้มันวัดกันที่ใครตื่นเต้นมากกว่ากันแล้วล่ะตอนนี้เพราะดูออกมากว่าพี่ต้องตื่นเต้นแบบว่าเรือหายอ่ะ <laughs> เอาเป็นว่าสู้ๆนะคะพี่ต้องแม่เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณครับแม่เอ๋ขอบคุณครับ วันนี้ผมถือว่าผมชนะชนะใจตัวเองแล้ว
พี่ชนะใจตัวเองละ
ที่ ที่ทำอะไรที่แบบโอ้โหผมมีความสุขมากครับวันนี้ขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับพี่ต้องซี
ขอบคุณพี่ต้องมาก
เอสสามสิบเอ็ด
ๆค่ะ
พี่ต้องเปียโน
ครับ
ขอบคุณครับ